กับเท้าคุณแม่ที่เคารพนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะก็มากับเกมหลอนๆหน่อยนะกับเกม RPG Maker Horror นะฮะ อ่า กับเกมชื่อว่า Summer Project นะฮะคดีปริศนาวันหยุดฤดูร้อนบะ ก็ อืมลืมลืมบทอืม <laughs> ไอ้ชิ ทำไมต้องลืมบท หน้าจอก็เล็กหน่อย ผมต้องปรับนะ เออทำใจ ช่วงนี้ก็หาเกม เล็กๆเล่นหน่อยแล้วกัน แม่งเล่นแต่เกมใหญ่ๆก็ คดีที่ไม่เคยถูกไข Enter มันดังไว้บ่วะ ความจริงที่ไม่เคยเปิดเผย ความลับ ที่ไม่ควรรู้ล่วง รู้ล่วงอ่ะ เออ เกมออกก็น่ารักดีนะครับ <coughs> คริสตันพักหลังๆชมรมเราไม่มีผลงานจริงๆเลยนะ ฉันว่าช่วงซัมเมอร์น่าจะหาโปรเจกต์ทำกันละ อเล็กก็ดีนะ ถ้าเรามีผลงานดีๆแล้วก็พวกเราอาจจะได้งบประมาณชมรมเพิ่มด้วยแหละ ลูคัส แล้วแต่พวกนายแล้วกัน ฉันยังไงก็ได้ ก็วันนี้เสียงแปลกๆหน่อยนะครับ อันนี้ใช้ไมค์หูฟังนะครับผม อืม ไมค์ไมค์ตั้งโต๊ะผมเสีย แม่งเอ้ย ต้องไปซื้อใหม่นะครับ ไอรีเราน่าจะลองหาข้อ หัวข้อที่น่าสนใจดูนะ ตอนบ่ายไม่มีเรียน เราไปที่ห้องสมุดกันไหม อ่า เรื่อยๆครับ นี่เดินยัง นี่เดินยัง น่าจะเดินแล้ว โอเค โอเค ลองคุย คริสตัน ถ้าเป็นคดีที่ยังเป็นปริศนาแล้วก็โปรเจกต์ของเราจะเป็นยิ่งน่าสนใจเลยแหละ อืม อันนี้มันดินสอหรือยางลบวะเนี่ย อ๋อ สมุดแม่ง <laughs> นึกว่าอะไร ลูคัส อะ ที่ชน <laughs> ที่ชนดานในสมุดเอ้ยเมาส์เมาส์บัง ชนดานในสุดมีแฟ้มหนังสือพิมพ์เก่าๆอยู่เยอะเลยนะ ฉันคิดว่ามันน่าจะมีอะไรน่าสนใจกว่านี้แหละ ไปละเดินละ ไม่รู้ถามไว้ก่อนอะอเล็ก คดีฆาตกรนี่มันช่างสนใจจริงๆเลยแหละ อืม นี่กูต้องไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะตรงนั้น มีคัมภีร์อะไรไหม เผื่อจะยักล่างได้ครับ เฮ้ย อืม อ้าว มาถึงตรงนี้แม่งเดินไปเองเลย แฟ้มหนังสือพิมพ์เก่าเยอะแยะไปหมดเลยนะ ฉันควรเริ่มจากตรงไหนดีเนี่ย อืม เฮ้ย ไม่มีเงาเว้ย เมื่อกี้มันอะไรน่ะ ต้องเดินใช่ไหมโอเค ก็ไม่เห็นอะไรมีเอ้ยก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นะ รีบไปหน่อยครับ นี่หันเองนะเนี่ย อ่ะทำไมหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ไม่อยู่ในแฟ้มนะ อือหือไอ้เชี่ย ตกใจเสียง โอ้เปิดหนังสือ นี่มันหนังสือพิมพ์ของเมื่อปีปลายปีที่แล้วนี่นะ อืม พบศพเด็กสาวไม่ทราบชื่อที่ปราอ่าปราสาท อ่ะปราสาทแล้วกันปราสาทหลังหนึ่งที่บ้านของนายเจสันสกอต อ่ะ จากคำให้การจากชาวบ้านแล้ว ที่บังเอิญผ่านไปแถวนั้นระบุว่าได้ยินเสียงกรีดร้องดังมาจากบ้านของนายเจสันจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบจึงพบศพดังกล่าว ศพถูกห่อไว้ด้วยถุงดำเตรียมเตรียมฝังสภาพศพถูกนะถูกหั่นแยกเป็นชิ้นๆเออ อวัยวะภายในบางส่วนหายไปอืม ฝ่ายนายเจสันปฏิเสธการให้กับตำรวจทุกประการ อืม ก็รู้สึกว่านายเจสันจะฆ่าตัวตายหลังจากนั้นไม่นาน เพื่อหนีคดี หลังจากนายเจสันตายได้มีการตรวจสอบ ค้นบ้านของเขาแต่ไม่พบหลักฐานอะไรนอกเหนือจากนั้นเลย แต่ตำรวจก็ยังปักใจเชื่อว่านายเจสันเป็นฆาตกร รู้สึกว่าเขาจะมีอาการทางจิตหลังจากที่เขาเสียลูกสาวไป เจสันเป็นลูกของนั่นสินะ ดูเหมือนว่าตอนนี้บ้านของเขาจะถูกปล่อยทั้งเอ่อทิ้งไว้เออมีแต่พ่อบ้านที่คอยดูแลอยู่นะนะ อืม ฉันว่าคดีนี้ดูน่าสนใจดีนะ เราลองไปฟังเอะ ลอง ลงเออเราลองลงพื้นที่หาข้อมูลกันเถอะภาษามันภาษามันตกนะไม่รู้มัน ก็ดีนะ ถ้าเราไปได้ไปดูสถานที่จริง เราน่าจะได้ข้อมูลที่น่าสนใจบ้างแหละนะ งั้นตกลงตามนั้นแหละอาทิตย์หน้าเราจะลงพื้นที่ กันเรื่องเวลาเราจะนัดกันอีกทีนะกันนะ ลูคัส ฝ่ายนายติดต่อกับคนดูแลบ้านให้ด้วยล่ะ โอเค โอเคเลย อืม โอ้โห อ่ามาแล้ว เวลาจึงผ่านไปยาวเหลือเกิน เราใช้เวลาเดินทางกันมามากเกินไปแล้วเอ้ยมากเกินไปหน่อยนะ คงมีเวลาเก็บข้อมูลไม่มากนัก ฉันบอกคุณเดวิดว่าเก็บภาพกับข้อมูลทำรายงานอย่าทำอะไรให้เขาผิดสังเกตล่ะ อือฮึ อืมเสียงเคาะ ยังไงต่อ อื้อหือเปิดแบบ <laughs> เปิดแบบวาร์ปเลย สวัสดีครับ ผมลูคัสที่ติดต่อมาเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ อ่า เดวิด ครับ ผมเดวิดเป็นคนดูแลที่นี่แหละครับ พวกเราต้องขอรบกวนคุณหน่อยนะครับ ขอถามหน่อยนะคะ ทำไมคุณถึงยังดูแลที่นี่อะคะ ผมทำงานที่นี่มาสิบกว่าปีแล้ว ที่นี่ก็เหมือนบ้านของผมอะไรนะ ผมก็อยากดูแลบ้านหลังนี้ต่อไปจนถึงที่สุด พอดีผมมีธุระเข้าเมือง ก็ต้องกลับมา ดึกๆใช่ไหม เออ ถ้าพวกคุณกลับก่อนก็ฝากล็อกประตูด้วยนะครับ นึกว่าดำดาวเมื่อกี้ แล้วตอนนี้บันไดมันชำรุดไปเยอะ เดินกันระวังด้วยนะครับ โอเคครับ ตามน้ำ อื้อหือ เดินแบบไม่รีบมากครับ อื้อหือ ชำรุดจริงๆ ทำไมมึงไม่ซ่อม อเล็ก เอาล่ะ เรามีเวลาแค่ไม่มีกี่ชั่วโมงนะ ก่อนที่จะมืด ให้ทุกคนแยกย้ายเก็บข้อมูลให้มันได้มากที่สุด โอเคนะ หกโมง เรากลับมาเจอกันที่ห้องโถงนะ หกโมงเย็นสินะ โอเค อุ้ยชุดน่ารักนะเนี่ย อืมชำรุดจริงไหม ลองไปทางซ้ายก่อนครับ ไม่เปียโนเนี่ย ฉันเคยฝันว่าอยากจะมีเปียโนแบบนี้เหมือนกันนะ บ้า <laughs> กูรื้อทุกที่เลย มีตรงไหนดีบ้างเนี่ย ชั้นหนังสือเต็มไปด้วย นิตยสารและหนังสืออ่านเล่น อืม หนังสืออ่านเล่น ฉันวางของที่เต็มไปหมดเลย ของแบตเบตเตอร์เลต เฮ้ย อันนี้อะไรวะ ดูไม่ได้ ดูภาพดูได้ไหม น่าจะมีแค่นี้ ไปห้องกันต่อ ประตูล็อก ลง ห้องน้ำ อืม ยังไม่ปวด ทิชชู่ <laughs> จะไปแฟบ อืม ประตูล็อกให้ตายเถอะ มันต้องมีอะไรสักอย่างนะ ค้นไปครับ เดินเหนื่อย จะมีอะไรเปล่าวะ อืม เฮ้ย เดี๋ยวข้างบนมันมีอะไรวะ เก็บได้ไหม อืม โอเคครับ เก็บไม่ได้ หมอทำไมไม่เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ข้างล่างนี่ดูยังวะ ลืมลืม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เดี๋ยวไปต่อเถอะชาว Thai เอ้ ไปขวาก่อน แล้วค่อยขึ้นบนครับ ไม่สามารถเปิดได้ ปิดอยู่ ไปดูห้องเหรอคะเนี่ย อ้าว วายกิสตัน คริสติน คริสตันนี่ไง ฉันไม่ค่อยเห็น บ้านไหนมีกระจกแบบนี้เลย ก่อนนะ กับมันเป็นคฤหาสน์นี่หว่า อื้อหือ พุ่ม มีหลายดอกจังเว้ย ไปดีกว่า ประตูล็อกโอ้ให้ตายเถอะ แล้วมันเดิน <laughs> แล้วมันเดินกลับเองด้วยนะ เยี่ยม โอเค เอาใกล้ๆก่อน ชำรุด อ้าว ดันตรงนี้ไปไม่ได้ โอเค ซ้ายก่อนก็ได้ อย่าบอกว่ายังรัก ไม่อยากฟัง โอ้ล็อกหมดเลยให้ตายเถอะ ตีกระจกให้แตกเลย เฮ้ย หอนาฬิกา เอาไปติด <laughs> เอาไปติดที่บ้าน ไปทุกเรือนเลยครับเนี่ย จะมีเปิด อ้าว บ้านนี้ ห้องแต่งตัวนี่ว่า เดรสสีฟ้า เดรสสีแดง โค้ดหนังสัตว์ อืม เครื่องปั่นได้ อุปกรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้า หมวกสีเขียว หมวกสีชมพู ใส่นะไหมชอบสีเขียว ประตูล็อก อืม ใส่จะมีแค่นี้จริงมั้ง ฉันควรจะสำรวจในบ้านให้ทั่วก่อนนะ นี่กูทั่วเลยเนี่ย มันจะตรงไหนวะ เดี๋ยวลองกลับไปดูห้องไอ้มาแรกๆกัน <laughs> ต้องทำงี้เลย ไม่รู้กดมั่วไปก่อนท่านนะ มันอยู่ตรงไหนบ้างนะงงไปหมดแล้ว เด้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  มันมีช่องว่างด้วยแฮะ มันต้องมีสักที่แต่ว่า กู ผมจะค้นจนทั่วแมปเลยนะ ห้องน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเออ ห้องน้ำยังดูไม่ทั่วนี่หว่า เรา อย่าบอกว่ายังรัก ไม่อยากฟัง ประตูก็ล็อกอยู่ดี ไม่มีกุญแจ เซฟไว้ก่อนแล้วกันครับ ไฟล์หนึ่ง ไอเทมมีอะไรไหม หนังสือพิมพ์ขออ่านหน่อยแล้วกันโอ้อ๋อเนี่ยก็อ่านแล้วนี่หว่าพบศพเด็กสาวไม่ทราบชื่อที่ปราสาทหลังหนึ่งของบ้านนายเจสันสกอตจากคำให้การอืมอ่านแล้วเออเดี๋ยวมันมีมือถือหนึ่งอันนี้เหรอลองโทรไม่มีสัญญาณมันก็มายันภูเขาเลยนี่หว่าถ้ามีก็ก็ก็ไม่แปลกหรอกนะเก้าอี้นั่งได้ไหมนั่งได้นี้รอเลยนะเอ้ยเบตเตอร์เล็ดเบตเตอร์เล็ดอ้าวเฮ้ยเจออะไรเอ๊ะมีอัลบั้มภาพอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> อยู่ตรงนี้เองเหรออืมนี่คงจะเป็นภาพถ่ายของครอบครัวสินะแล้วแม่เธอไปไหนวะเนี่ยลูกสาวของคุณเจสันนี่น่ารักดีนะน่าเสียดายมีที่เธอไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วว่าแต่เธอเป็นอะไรตายนะมีแค่นี้ใช่ไหมเดี๋ยวก็อ่านไปซ้ำนี่หว่าเอาพอแล้วอาจจะอ่านต่ออีกเอ้ยเราไม่กดซ้ำอีกโอเคมันบอกให้ไปห้องโถน่าจะเอ้ยเดี๋ยวลองไปหาคริสตินก่อนแล้วกันเผื่อจะมีอะไรนี่บ้างกระจกกระจกกระจกประตูล็อกเนี่ยมันต้อง <gasps> ทำไมทำไมอืมแล้วอ้าวมาเจอไอ้แว่นนี่เลยไอ้แว่นที่นี่มันหนังสือน่าสนใจอยู่เพียบเลยนะฉันว่าจะหาข้อมูลที่นี่สักพักแหละนะอืมแบบนี้มันหาเรื่องอู้งานชัดๆเลยเนี่ยนะเฮ้ยพบกุญแจห้องทานอาหารทำไมมันไม่มีตรงนี้วะห้องทานอาหารเหรอเดี๋ยวไม่รู้มันไม่ได้บอกว่าห้องไหนไหนเป็นห้องน้ำใช่เหรอเข้ามาใหม่วะต้องไปห้องไม่รู้ห้องอาหารตรงไหนแล้วต้องค้นอันไหนอันนี้มันเปิดได้นี่หว่าลืมไปห้องอาหารเฮ้ยลองไปข้างขวาดูครับเออเผื่อห้องอ่ะบ้านี่อย่างนี้เหรอไม่น่าสนใจบ้านะเตาผิงเก่ามีอะไรนะขนมปังมีกล่องด้วย เบียร์กินได้ไหม ขอช้างจะสองขวด ขอช้างจะสองขวด ทำไมไม่มีอะไรเลยวะ มีแต่เตาผิงเก่ากับถัง ขนมปังนี่กินได้ไหม ประเด็นยังคืออยากกินช้างนะ ขอสองขวด อี อยากกินช้าง กาแฟ กาแฟแต่ไม่มีน้ำ ทำไมเขาไม่ชงให้เรากิน มีแค่นี้สินะ ห้องอาหารเข้าไปแล้ว แล้วเราก็กลับมาอีกที ประตูล็อก เพราะว่าห้องอาหารมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย ก็คือประเด็นคือผมค้นไม่ทั่วไง อืม นี่ค้นจะทั่วหมดแล้วนะเจ๊ะ ขนมปัง คุณหนูคะ ขนมปังอยู่ในนี้ค่ะ เตาผิงเก่ากูมุดเข้าไปได้ไหมซานต้าคลอสลงมา เนี่ยอยากกินเนี่ย เบียร์ เบียร์ช้างสองขวดเนี่ย เออ คงจะ อืม กับแกมด้วยนี่ชื่นใจนะ เออ อืม ไม่มีอะไรเลยวะ ไอเทม กุญแจก็ไปแล้ว มีเลือดด้วยเหรอ บ้า สมาชิกชมรม มีบอกด้วย เดี๋ยวไอ้ผ้าตรงนั้นเราดูยังวะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ มีแต่กอไผ่ อืม ลองเดินกลับดีกว่าเรา เอ้ย ลองถามไอ้แว่นดูไหม เออ ลองถามไอ้แว่นดู ลูคัสมันไปไหนแล้ววะ หาไม่ไม่เจอ ลองถามไอ้แว่นดู ไอ้แว่น ไม่ต้องห่วงนะ ฉันอยู่ที่นี่ไม่นานหรอก อืม ให้ตายเถอะ แค่นี้ เอ้ย งงเว้ย ถึงปวดใจ แต่หากว่ายังรัก ก็กลับมา ทิ้งเขาเลย ทำได้ไหม วนไปวนมา ก็ขออภัยด้วยนะครับว่าต้องไปวนมา มันหาทางไม่เจอครับ หรือว่ากูคนไม่ทั่วจริงๆครับ ไม่นะไม่ ห้องอาหาร เลื่อนเก้าอี้ได้ไหม เนี่ย มาทุกทั่วเลยนะ กลับมาอีกแล้วเรา หรือว่าคนไม่ทั่วจริงๆวะสภาพ โอ้ย ช้างสองขวด เออ ยังไงเนี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เหมือนมา เห <laughs> มือนมาเดินเล่นทั้งนั้นน่ะ ต้องลองไปห้องอื่นดูไหมครับ เนี่ยไปเช่น เออ ข้างบน เผื่อจะมีข้างบนเปิดบ้าไอ้ย สักบานมันอาจจะเปิด อ้าว โอ้ย ลูคัส ห้องฝั่งซ้ายนี่มันล็อกหมดเลยนะ <laughs> ฝั่งขวาฝากเธอไปดูด้วยนะ ฉันจะไปสำรวจรอบๆบ้านอีกแล้ว อืม งานก็ตกมาที่ฉัน งานก็ตกมาที่ฉัน ล็อกหมด อืม ก็มันก็บอกว่าล็อกหมด ทำไมเราไม่ต้องเดินไปวะ ลองไปฝั่งฝา เอ้ย ฝั่งขวา เฮ้ย อะไรวะนะ นั่นมันอะไร นั่นไงว่าแล้ว ไอรีน ไม่มีใครอยู่เลยนี่นา หรือฉันตาฝาดวะเนี่ย อ่า ตรงนี้มี มีห้อง ตู้เสื้อผ้า เฮ้ย โน้ต โน้ต เดี๋ยวค่อยอ่าน เดี๋ยวค้นให้ทั่วกัน พุ่งดอกพิทูเนีย เหมือนกับมีอะไรบางอย่างอยู่ในหมอนใบนี้นะ อ้าว มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย แต่ อันนี้ก่อนแล้วกัน นี่ดูเหมือนจะเป็น เบ็ดไอดี เอ๊ะ มันคืออะไร <laughs> เบ็ดไดอารี่ เออ ลูกสาวของคุณเจสันสินะ เบ็ด เบ็ดจะเป็นยังไงวะ ถ้าเป็นหนังสือเออเพราะว่า แอนนา สามสิบกันยายน ใกล้จะถึงวันเกิดของฉันแล้ว ไปทุกทีนะ ตื่นเต้นจัง วันเกิดปีนี้ ปีที่แล้ว อ๋อ ปีที่แล้วคุณพ่อ ของฉัน อ่ะ ได้ซื้อชุด เดรสสีขาวน่ารักให้ฉัน ฉันรักคุณพ่อมาก คุณพ่อไม่เคยลืมวันเกิดของฉันเลย คุณเดวิดก็เหมือนกัน ตุ๊กตาหมีสีฟ้าตัวนั้น ฉันจะเก็บไว้อย่างดีเลยล่ะ อืม ตั้งแต่คุณแม่เสียไป อ๋อ คุณแม่เสียสินะ ทั้งคุณพ่อและคุณเดวิดก็คอยดูแลฉันมาตลอด บางทีฉันก็อยากจะตอบแทนอะไรบ้างอะนะ ถ้าฉันแข็งแรง ขึ้นมากกว่านี้ก็คงจะดี แต่พวกเขา พวกเขาจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงฉันมากนะ สองตุลาคม เอาอีกแล้ว เหมือนอาการมันจะกำเริบ มาทรมานมาก ฉันควรจะบอกคุณพ่อไหม ถ้าคุณพ่อรู้เข้าท่านจะคงกังวลมากแน่ๆเลยแหละ ห้าตุลาคม อีกสองวันจะถึงวันเกิดของฉันแล้ว แต่ตอนนี้ฉันเจ็บปวดทรมานมาก ได้โปรดหายทีเถอะ ฉันไม่อยากเป็นแบบนี้อีกแล้ว อืม เปิดไปสามหน้าแล้ว แล้วรีเขียนจบแค่นี้เหรอ หลังจากนั้น อ่ะ มีกุญแจค้นอยู่ในไดอารี่ด้วย โอ้โห กุญแจเรือนกระจกซ้าย อ๋อ ไอ้ที่มันบอกล็อกทุกห้องข้างซ้ายใช่ไหม ก็ไม่อ่านดีกว่า กูอ่านแล้ว เออ ว้า ฟ้าเริ่มมืดแล้ว นี่มันหกโมงกว่าแล้วนี่นะ ทำไมหกโมงไวจังวะ โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณเลย ฉันกลับไปที่ห้องโถงกลางเลยดีแล้วกัน มา มาละ คริสติน หายไปไหนกันนะ นี่เวลาเลยเวลาเยอะแล้วนะเนี่ย เวแล้ว เจน่ามัวแต่ไปทะเลถลายอยู่ที่ไหนเนี่ย ลูคัส ปกติคริสตินไม่เคยผิดเวลานะ ฉันว่า นั่นสินะ จะเกิดอะไรขึ้นกับเธอนะ อืม บ้าจริง คงต้องแยกย้ายกันตามหายายนั่นแล้วล่ะนะ โอเค เอาให้ตายเถอะ เดี๋ยวลองไปห้องซ้ายดูก่อนนะครับ ข้างบน เพราะว่าเราได้กุญแจมาใช่ไหม เออ บอกว่าเรือนกระจกห้องซ้าย ต้องเปิดได้แต่ห้องอะ เอ้า หรือว่าข้างล่างวะ อืม แต่มันตอนนี้ไม่ให้แบบ ให้ให้คนแล้วล่ะ เนี่ยกุญแจที่จริงมันเปิด เนี่ยบอกว่า กุญแจเรือนกระจก มันก็น่าจะอยู่ข้างบนแหละนะ ตอนนี้ก็ตามหาคริสตินก่อนแล้วกัน อยู่ไหนวะ อ้าว เปิดได้เว้ย อ๋อ อยู่ตรงนี้เหรอ นั่นใครนะ คริสติน โอ้ดิเชก คริสติน อ่ะ อุ้ย โอ้ อุ้ย ขนลุกเลยกู นี่ไม่ใช่คริสตินแล้ว โอ้ ไม่เลย คำแนะนำกดชิปเพื่อวิ่ง หาที่ซ่อนถูกต้อง ไอ้สัส โอ้เย่ กูรู้แล้วที่ไหน วู้ เออ มึงอย่า ไอสัตว์มาแล้ว อย่าเลยเว้ย ดูมันหายใจ ไปได้แล้วมั้ง ก็ฮืออะฮืออะฮือตลอด ไปได้แล้ว เออ ขอบคุณพระเจ้า ที่ส่งข้าวโพดมาให้กิน ไปแล้วสินะ มันเกี่ยวอะไรกับข้าวโพดปะ ออกห้องนะ อ้า แม่แค่นี้ยังน่ากลัวเลย นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ฉันต้องตามหาคนอื่นแล้วล่ะ มันงั้นมันอยู่ไม่ได้ หมอนมันต้อง มึงฉีกเอาไม่ได้หรือไงวะ เดี๋ยวคริสตินมันอยู่ห้องขวาซ้ายข้างล่างใช่ไหมครับ ก็ต้องไปหาดู โอ้ยว่าว่าเธอจะอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่อยู่ก็ ถ้าอยู่ก็ไม่รู้ยังไงละ ลองไปดูกันครับ นั่นไง ไม่อยู่ด้วย พุ่มกุหลาบสีแดงสด ทิวลิปสีเหลือง กุหลาบไร้ดอก ดอกชบา กุหลาบไร้ดอกเหรอ ดอก forget me not อืม ไม่อยู่ซะด้วย ประตูล็อก ไอห้องครัวนี่เรายังไม่ ลองลองลองค้นไปดูใหม่ นะ มันต้องมีของอะไรมาบ้างหรอวะ ไม่งั้นไม่ไม่ให้เปิดอย่างนี้หรอครับ จริงไหม ประเด็นอย่างคืออยากอยากยก ยกเบียร์ช้างสักสามขวด <laughs> สองคนก็อิ่มแล้ว ลองไปซ้ายดู จะเจอไอ้นั่นไหมเนี่ย เออ อีดอก อืม เราอย่างเงียบครับ เงียบมัน ถ้าเราเงียบมันจะทำให้เรา มันกลัวขึ้น เดี๋ยวกูขี้เกียจเขาห้องนู้น กลัวจะมี สงสัยต้องทำใจ มาแล้วเว้ย อ้าวไม่มี กุหลาบแดงสด นี่ไม่มีกระถางที่ออกดอกนี่นะ มีกระถางเดียวด้วย อ่ะ มีบางอย่างอยู่ในต้องโคน ไอ้โคนต้น กุญแจห้องทำงาน อืม เริ่มน่าสนใจแล้วสินะ ประตูล็อก ต้องขวาแน่นอน ใช่ไหม หรือซ้ายวะ ลองลองลองใกล้ๆกัน อุตส่าห์มาแล้ว ไม่นะไม่อันตรงนี้ซะแล้ว ตรงนี้ ตู้เก็บของ ฉันวางหนังสือ เฮ้ย เอกสาร มันมีที่เดียวละ เอกสารทางการแพทย์ เอกสารพวกนี้เกี่ยวกับอาหาร อาการป่วยของคุณแอนนานี่นะ ดูเหมือนว่าเธอจะต้องผ่าตัดเป็นหัวใจ แต่มีผู้บริจาคหัวใจไม่เพียงพอ ทำให้เธอไม่ได้รับการผ่าตัด นี่คงเป็นสาเหตุต้องของเธอที่ต้องตายสินะ เฮ้ย อะไรวะ เสียงเปิดประตูนั่นมันจากห้องข้างๆนี่นะ แต่ว่ามันล็อกอยู่นี่ โอ้ยแม่งแค่เสียงเปิดประตูกูก็ดิ้นแล้ว